เก็บเห็ดครับ เห็ดเราเป็นแล้วครับ เต็มเลย
อุ้ย เห็ดอะไรนะ
เห็ดฟางเราสำเร็จ
มันบานแล้วอ่ะ มันจะเน่าแล้ว
ได้ ยังได้อยู่
เก็บแล้วก็แล้วก็ใส่นี่เป็นตะกร้า รีบเก็บ
ดอกใหญ่ด้วยครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย
เก็บยังไง เก็บ
เอาเหง้ามันด้วย ดอกตูมเล็กๆ เอาไว้ก่อนเนอะ เฮ้ย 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 ตูมๆ นี่ เอาไม้ออกก่อนเนอะ สุดยอดเลย
อ๋อ นี่มันเป็นดอกใหญ่นี่
ดอกตูม ดอกตูมเอาไว้ก่อนเนอะ ตูมเล็ก
ตูมนี่เอาไว้ เออ เอาไว้ทำไม
เอาไว้ เอาเลย
มันใหญ่แล้วอันเนี้ย
เอาเลย
เก็บยังไงวะ
เก็บเลย นั่นแหละ
ปลูกอย่างนี้ไอ้แมงนี่มันมากิน ไอ้กิ้งกืออ่ะ มันเยอะ
ไม่เป็นไรหรอก ช่างมัน
เอามีดมาหน่อยดิพ่อ
เดี๋ยวค่อยไปแต่งอีกทีนึง
ถ้าแม่มาตั้งแต่เมื่อวาน เก็บตั้งแต่เมื่อวานมันไม่นี่ถึงนี่หรอก
เออ
มันใหญ่ไง
น่าจะมาดูแล้ว เดี๋ยวจะวายหมดก่อน มันจะเละหมดแล้ว
มันเป็นใหญ่ มันเป็นเห็ดฟางใหญ่ดิ
นั่นแหละ ฟางใหญ่ นี่ถ้าไม่มีฝนเนี่ย มันจะไม่เละเลยนั่นน่ะ ฝนมามันเกือบเละหมดนะ
มันต้องอบอ้าวไง มันต้องอบร้อนๆ มันจะเน่าแล้ว
นี่ ตัด
มันโดนฝนไง มันก็เลยจะเน่า
กำลังเก็บเห็ดครับ มาเด้อ เก็บเห็ด
ตัดยังไงอะ